รู้แล้วสาเหตุพิมรี่พายสติหลุดกลางไลฟ์สด วีนเดือดขว้างปาข้าวของ รู้แล้วสาเหตุพิมรี่พายสติหลุดกลางไลฟ์สด วีนเดือดขว้างปาข้าวของกำลังเดือดปุดๆในโลกออนไลน์อย่างมาก หลังจากที่โซเชียลได้แชร์คลิปเหตุการณ์ พิมรี่พายสติแตก วีนกลางไลฟ์สด ขณะที่ตนเองได้ไลฟ์สดขายแป้งยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งไลฟ์นี้เจ้าตัวขายเฉพาะแป้งยี่ห้อดังกล่าวเท่านั้น แต่ทำเอาแฟนๆกว่าหมื่นคนพากันช็อก หลังจากเธอมีอาการคล้ายสติหลุดกลางไลฟ์จับข้าวของทุ่มเทกระจาย พร้อมกันนี้ขนาดกลุ่มพนักงานที่นั่งจัดสินค้าอยู่ข้างหลังยังเหวอหันมามอง ขณะที่ลูกค้าต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้ใจเย็นๆ ก่อนที่พิมรี่พายจะลบไลฟ์ดังกล่าวทิ้งและเปิดไลฟ์ใหม่ โดยรอบใหม่แม้จะใจเย็นลงแล้ว แต่พฤติกรรมแปลกๆ เช่นเอาลิปเขียนที่ฟัน เอาน้ำมันพืชราดหน้า เพิ่งบอกว่าประสิทธิภาพแป้งยี่ห้อดังกล่าวมันดีจริงๆ โดยสาเหตุที่พิมรี่พายอาละวาดครั้งนี้ สาเหตุเกิดจากพิมรี่พายกำลังไลฟ์ขายแป้งผ่านแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มชื่อดัง โดยที่มีแป้งสี่เบอร์ตั้งแต่เบอร์ศูนย์ที่ขาวที่สุดจนถึงเบอร์สี่คือเข้มสุด และแป้งสำหรับผิวสองสีซึ่งเป็นสีเดียวกับพิมรี่พายคือเบอร์สองต้องพิมพ์รหัส สี่สิบ ทว่าลูกน้องกลับขึ้นพิมพ์รหัสผิด จนเมื่อพิมรี่พายมาเห็นจึงอาละวาดหนัก และตะโกนว่าเบอร์พิมพ์ พิมพ์สี่สิบ มึงแก้หรือยัง ไอจุดๆๆ ทำดีๆ เอาไป เอาออกไป เป้เร็วๆ สี่สิบ มี การขว้างระฆังตะโกนให้ลูกน้องแก้งานจนลูกน้องที่นั่งแพ็คของด้านหลังเห็นแล้วสะดุ้ง อีกทั้งบางเม้นยังเห็นเจ้าตัวยกกระป๋องขึ้นมากระดก ซึ่งทำให้คนเข้าไปในคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงเพราะว่าสาเหตุเป็นเพราะเครียดหรืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่นอนคือเรื่องนี้ได้กลายเป็น Talk of the Town มีหลายคนที่มองว่าพิมรี่พายอาจจะมีความเครียดสะสม เมื่อลูกน้องทำงานพลาดก็กลายเป็นอาละวาดจนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ อีกทั้งพิมรี่พายยังดื่มเบียร์ในไลฟ์และเกิดความเข้าใจว่าพิมรี่พายโมโหง่ายขนาดนี้ ผึ่งขนาดนี้อาจจะเพราะว่าเมาด้วย แต่ก็มีอีกฝั่งที่เข้าใจพิมรี่พาย เพราะเวลาไลฟ์ขายคนจะกดสั่งของรัวๆ ถ้าเกิดรหัสผิดแล้วคนกดสั่งไปแล้ว จะตามไปยกออเดอร์ลูกค้าก็ลำบาก เงินหายไปตั้งเท่าไหร่ หากทำผิดพลาดทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่หมด ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ควรพลาดเพราะผลกระทบตามมาเป็นลูกโซ่ จึงทำให้พิมรี่พายฟิวขาดควบคุมสติตัวเองไม่ได้ และออกมาอาละวาดอย่างที่เห็น